แล้วถ้างั้นผมอยากถามพี่ตู่ว่ามีเพลงที่เกิดขึ้นพร้อมกับพร้อมกับกิจกรรมนี้ไหม ที่ได้เขียนเพราะว่าได้ได้ได้วิ่ง
มีอยู่เพลงหนึ่งที่เป็นที่เราได้เป็นเพลงที่เราได้ ตระหนัก ในระหว่างที่เราวิ่ง มันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นมันมีการ ที่เราไม่เป็นไปตามแผน ต้องหยุดนานกว่าที่คิดเพราะคุณหมอไม่ให้วิ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันแพ้ในใจเราคือมันมันแพ้มันมันเจ็บปวดมันทำไมเราอยากไปแต่มันร่างกายเราเราไปไม่ไปกับเรา สุดท้าย เราก็ได้เรียนรู้ว่า เออบางวันเราแพ้บ้างก็ได้ บางวันเรา ล้มบ้างเจ็บบ้างร้องไห้บ้างก็ได้ หยุดบ้างก็ได้ ถ้าเราอยากจะพิชิต โจทย์ที่มัน ยิ่งใหญ่โจทย์ที่มันไกลขึ้นเราต้องบางวันเราอาจจะต้อง ยอมแพ้ ไม่ผิด ถ้าเราอยากจะสำเร็จในโอกาสต่อๆไปในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นเพลงชื่อเพลงแสงสวรรค์ครับ ชื่อ
เราลองฟังมาดูไหมครับผม
ได้ครับได้ ซี เค อย่าสั่งสิครับ
สั่นอยู่ครับผม
ซี เค สั่งผมก็สั่งตามเลย
เออ
ลองดูครับ
แสง ทองส่องหน้าผา ใจที่อ่อนล้า กลับมาตื่นอีกหน ปล่อยฝัน ไปกับฟ้าคราม ไปกับสายลม โลกยังแสงงดงาม หมู่นก ที่ยังพอบิน ใจที่พบเพียง มาจนเกือบสุดฟ้า หยุดพัก เพียงรอให้ฝนเริ่มซา บอกใจ รู้ที่จะเรียนหยุดยั้งรู้ที่เคยผิดพลั้งวันที่เมฆบดบังทางเดินชีวิตลมคือธรรมดา ต้องหยุดฝืนกำลังวังชา รับ ทุกบทเรียนจากฟ้า รับว่าใจเหนื่อยล้ายังศรัทธาและคอยที่จะเรียนรู้แพ้คือธรรมดา เข้าใจ หากยังมีพรุ่งนี้ ขับรถ ต้องเชื่อแสงไฟ รีบขนาดไหน ยังต้องเจอไฟแดง หยุดพัก คอยใจฟื้นคืนเรี่ยวแรง บอกใจรู้ที่จะเรียนหยุดยั้งรู้ที่เคยผิดพลั้งวันที่เมฆบดบังทางเดินชีวิตลมคือธรรมดา ต้องหยุดฟื้นกำลังวังชา รับทุกบทเรียนจากฟ้ารับว่าใจเหนื่อยล้ายังศรัทธาและคอยที่จะเรียนรู้แพ้คือธรรมดา เข้าใจ หากยังมีพรุ่งนี้ อีกไกล หากยังมีพรุ่งนี้ อีกไกล และแพ้คือธรรมดา เข้าใจ
สุดยอดมากครับผม โอเคหลังจากนี้เราก็ต้องออกจากตรงนี้แล้วล่ะ
ได้โปรดครับ
ผมก็จะไม่ไหวแล้ว
ออกจากตรงนี้
ผมก็จะไม่ไหวแล้วมาครับผมตบมือพี่ตูนหน่อยครับโอ้โหแล้วอยู่กี่นาทีครับเนี่ย มันน่าอยู่กันประมาณยี่สิบกว่านาที โอ้ เดี๋ยวขอเวลาให้พี่ตูนเปลี่ยนชุดนิดนึงครับ ระหว่างนี้ครับผม แป๊บนึงนะก่อนระหว่างนี้ผมขอพักคุมหน่อยไม่ไหวแล้ว
หาหา
<laughs>